แดเนียลไม่ได้เน้นถึงสามส่วนที่อยู่ในอยู่ในผู้เผยพระวจนะคนอื่นสามส่วนที่เราเห็นในพันธกิจของผู้เผยพระวจนะคนอื่นคืออะไรจำได้ไหม ทำผิดพันธสัญญาโอเคโอเคทำผิดพันธสัญญาเพื่อเขากลับใจโอเคเพราะเขาไม่กลับใจก็เขาจะพิพากษาโอเคและมีความหวังในอนาคต โอเคเดเนียลเขาไม่ค่อยเน้นถึงแบบนั้นเขาเน้นถึงคล้ายๆเอเซเคียลเขาเน้นถึงพระสิริของพระเจ้า และเขาจะเน้นถึงอธิปไตยของพระเจ้าด้วย เพราะว่าพระเจ้าไม่ใช่เป็นผู้ที่แค่แค่นั่งดูประวัติผ่านไปแต่พระเจ้าเป็นผู้ที่จัดเตรียมและพระเจ้าทรงดำรงอยู่ ในส่วนแดเนียลก็เราเห็นว่ามันแบ่งแยกเป็นสองเอ่อสองส่วน แดเนียลบทที่หนึ่งถึงบทที่หก ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับแดเนียลและและเพื่อนของเขาเวลาเขาอยู่ในราชวงศ์ บทที่เจ็ดถึงบทที่สิบสองก็เป็นคำพยากรณ์เกี่ยวกับเกี่ยวกับอนาคตเกี่ยวกับ ประเทศอื่นๆและเป็นเกี่ยวกับ อนาคตในอิสราเอล โอเคเวลาเราคิดถึงประเภทโอเคเป็นประเภทที่เขาเรียกว่าเป็น apocalyptic โอเค apocalyptic เป็นเป็นประเภทที่จะจะจะเน้นถึงสิ่งสิ่งร้ายที่จะเกิดขึ้นในอนาคต โอเคอย่างเช่นเวลาเราอ่านในวิวรณ์ โอเคเขาเรียกว่าเป็นประเภท apocalyptic โอเคผมไม่ทราบจะแปลยังไง โอเคแต่ถึงเราหาคำคำแปลก็เราจะใช้คำว่า apocalyptic เวลาคุณอ่านหนังสือที่อธิบายละเอียดเขาจะอ้างถึงประเภทแบบนั้นบ่อย เขาจะอ่านว่าเดเนียลก็เฉพาะบทที่เจ็ดถึงบทที่สิบสองก็เป็น apocalyptic โอเคเวลาเราเข้าใจประเภท ก็เราจะตีความหมายตามประเภทใช่ไหมครับอย่างเช่นเวลามันเป็นกวีโอเคก็เราจะตีความหมายเราเข้าใจว่ามีลักษณะเป็นคู่ขนาน เวลาเราเวลาเราตีความหมายเป็นประวัติเราเข้าใจว่ามันจะเป็น มันจะเป็นเหตุการณ์ต่างๆมันจะไม่ค่อยมีการเปรียบเทียบเป็นต้น ประเภทของของสุภาษิตก็เราเข้าใจว่ามันเป็นสำนวนที่สั้นๆที่มีความหมายยาวเป็นการเปรียบเทียบ เป็นกฎที่อยู่ส่วนมาก โอเคก็อันนั้นเป็นเป็นเป็นประเภทและประเภทจะนำเราตีความหมาย โอเคเวลาเราคิดถึงประเภทของ apocalyptic เขาถือว่า apocalyptic ก็มีการเปรียบเทียบเป็นสิ่งใหญ่อย่างเช่นมีพญานาค ก็มีไฟแลบมีมีฟ้าร้องก็สิ่งแบบนั้นโอเคเขาถือว่าอันนั้นเป็นลักษณะเกี่ยวกับประเภท apocalyptic แต่ เราไม่เห็นด้วย โอเคแต่สำคัญที่ผมแนะนำ apocalyptic คืออะไรเพราะว่าเวลาคุณอ่านหนังสืออื่นๆโอเคคุณจะเห็นคำนั้นบ่อย ไม่ทราบเขาแปลหรือเขาใช้ภาษาอังกฤษและแค่สะกดภาษาไทยเป็นภาษาภาษาอังกฤษจริงๆ apocalyptic เป็นเป็นภาษาภาษากรีก โอเค apocalypse อันนั้นมันไม่ค่อยเกี่ยวโอเคแต่เวลาเราคิดถึง apocalyptic โอเคส่วนมากเราจะเห็นลักษณะมันเป็นเกี่ยวกับอนาคตและเราจะเห็นก็เทวดาเราจะเห็นพญานาคเราจะเห็นสิ่งที่ไม่น่าเชื่อ และเขาถือว่าเพราะมันเป็น apocalyptic เราตีความหมายตรงไม่ได้ ก็เลยในวิวรณ์เวลาเวลายอห์นบอกว่า เห็นทูตสวรรค์หรือเห็นเทวดาก็สามตนที่ที่ลงมาและทำอย่างนี้ทำอย่างนั้นเขาจะถือว่าเพราะมันเป็น apocalyptic โอเคมันไม่ใช่เป็นความจริงเขาแค่เปรียบเทียบ แต่เราไม่เชื่อในในในประเภทเป็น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 ประเภท apocalyptic โอเคเพราะอะไรเพราะส่วนมากเวลาเราคิดถึงที่เขาถือว่าเป็น apocalyptic มันเป็นคำพยากรณ์ โอเคและเขาอ้างถึงสวรรค์ และเวลาเขาอ้างถึงสวรรค์เราได้เห็นแล้วว่ามีสิ่งที่เราไม่เคยเห็น อย่างเช่นเวลาในในเอซิเกียน เวลาเขาเห็นสัตว์ที่แปลกๆในเดเนียลก็เขาจะเห็นสัตว์แปลกๆก็เช่นกัน เวลาเราอ่านในวิวรณ์ในยอห์นก็เขาเห็นสิ่งที่สิ่งที่แปลกๆโอเคมันก็คนคนมีมีสัตว์แบบหนึ่งก็มีตาก็เต็มหน้ามันมีมีหลายหลายสิ่งหลายอย่างแปลกๆแต่มันไม่ใช่แสดงว่ามันต้องเป็น apocalyptic มันไม่มีไม่มีสาเหตุที่แสดงว่ามันไม่ใช่เป็นเรื่องจริง เพราะว่าเป็นเป็นสัตว์ที่อยู่สวรรค์ เป็นสัตว์หรือเป็นเป็นทูตสวรรค์เป็นเคโรบโอเคเราจะเห็นว่ามีการเปรียบเทียบเยอะแน่นอน โอเคเพราะว่าเวลาเราคิดถึงคำอ่าก็คำพยากรณ์เกี่ยวกับอนาคตจริงๆมีการเปรียบเทียบเพราะว่าหลายสิ่งหลายอย่างที่เขาไม่เคยเห็น อ่าอย่างอย่างเช่นเวลาเราคิดถึงวิวรณ์ อ่า จริงๆเขาไม่เคยเห็นเครื่องบิน ก็เป็นไปได้ที่สิ่งที่เขาเห็นก็นกเอ็นทรีเขาอาจจะเป็น เอฟ สิบหก เป็นไปได้ไหมเป็นไปได้แค่เป็นตัวอย่างเฉยๆเป็นตัวตัวอย่างกว้างโอเคเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้เฉพาะเวลาเขาบอกว่าเห็นนกเหมือนเป็นนกอินทรีที่ลงมาแสดงว่าเขาเห็นสิ่งที่บินเนี่ยเขาไม่ทราบคืออะไรเขาก็เลยแค่เปรียบเทียบกับนกอินทรี โอเคก็อันนั้นเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้แต่มันไม่ใช่แสดงว่าเราเราจะเราจะตีความหมายแบบนั้นในประเภทถ้าเขากำลังพยากรณ์เราจะหาคำคำว่าเหมือนเป็น ลักษณะก็เราจะเห็นคำแบบนั้น โอเคเราไม่ต้องมีประเภทเป็นเป็น apocalyptic โอเคและเพราะมันเป็น apocalyptic หลายครั้งเขาจะ เขาจะไม่ยอมตีความหมายตรงๆหลายคนถือว่าเอซิเกียนเป็นเกี่ยวกับพระวิหารของพระเจ้าอันนั้นเป็น apocalyptic ก็เลยเราไม่ต้องตีความหมายตรงๆเราแค่เปรียบเทียบแต่เวลาเราเปรียบเทียบอะไรในพระคัมภีร์เราต้องมีหลักฐานจะเปรียบเทียบ โอเคนี่เป็นเหตุผลบางครั้งเราสื่อสารไม่ค่อยได้ เพราะว่าคุณไมค์จะเปรียบเทียบโดยประสบการณ์ของคุณไมค์และคุณไม่เข้าใจ เพราะว่าคุณไม่มีรากฐานก็เลยถ้ามีการเปรียบเทียบในพระคัมภีร์แต่เราไม่มีรากฐานก็เราจะเปรียบเทียบได้ยังไง โอเคในเดเนียลบทที่หนึ่ง บาบิโลนก็เตรียมคน บาบิโลนเตรียมเตรียมคนนะก็เป็นยังไงก็เราเห็นว่าบาบิโลนก็เขามีโรงเรียนพิเศษ จะจะจะฝึกชาวฮีบรูจะรู้ภาษาของของบาบิโลนจะรู้หนังสือของบาบิโลนจะรู้ศาสนาของบาบิโลนจะรู้ทุกสิ่งทุกอย่างและเขาจะเป็นข้าราชการในราชวงศ์ และเราเห็นว่าแดเนียลเป็นคนหนึ่งที่ที่ ที่ไม่ใช่กษัตริย์แต่ก็ข้าราชการก็เลือกเขา เพราะเหตุนี้ก็เขาไปเขาเขาเขาอยู่ในสภาพพิเศษเขาไม่ได้อยู่เหมือนชาวฮีบรูคนอื่น และเขาเขากินอาหารที่ดีเป็นอาหารที่มาจากราชวงศ์เขาไม่ได้กินอาหารทั่วไป และเราเห็นว่าแดเนียลก็ตั้งแต่แรกตั้งแต่บทที่หนึ่งก็เขาไม่ยอมกินอาหารของกษัตริย์ นะทำไมเขาไม่ยอมกินอาหารของของกษัตริย์นั้น
อาหารนั้นเขาถวายก่อนหรือเขาลงมาก่อนครับ
เราไม่ไม่ทราบ ไม่ทราบอาจจะอาจจะเป็นไปได้ แต่ถ้ามันมลทินมันแสดงว่าอะไร
มีเลือดมี
อาจจะมีเลือดอาจจะมีหมูอาจจะมีมีสิ่งสิ่งที่เขาไม่สมควรจะกินอ่ามั่งอาจจะเป็นสิ่งที่เขาถวายแต่รูปเคารพก่อนอ่าก็ได้ อ่าแต่สิ่งที่สำคัญเราเห็นว่าข้าราชการเขาไม่พอใจกับแดเนียล โอเคเขาไม่พอใจเพราะอะไรเพราะเขาถือว่าอาหารนี้ก็จะให้เขาโตขึ้นแข็งแรง ก็แดเนียลเขาต่อต้านเขาก็เขามีแข็งขัน ถือว่าโอเคเราจะกินเราจะไม่กินอาหารของกษัตริย์เราจะไม่กินอาหารของราชวงศ์และเราจะลองดูใครเจริญ และเราเห็นว่าพระเจ้าดูแล และก็แดเนียลก็เจริญ ในแดเนียลบทที่สอง เราเข้าใน ฝันของของเนบูคัดเนซาร์ เนบูคัดเนซาร์ถ้าผมเจอเขาคิดว่าจะชอบ เพราะว่าเขามีคนที่ทำงานในราชวงศ์ มีมีผู้เผยพระวจนะ มีคนเป็นเป็นหมอดูเป็นคนดูดวงเป็นต้น และ เขามีฝันวันหนึ่งและเขาเรียกคนในในที่อยู่รอบๆเขาเรียกเขาและบอกว่าผมฝันเรื่องอะไร และเขาบอกว่าถ้าเล่าเรื่องให้เราฟังเราจะตีความหมายและเขาบอกว่าถ้าคุณมีความสามารถเราไม่ต้องบอก เขาอึดอัด ผมถือว่าอยากไปหาหมอดูที่ที่เห็นในโลตัส และและจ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 ะดูประหลาดใจเวลาเขาพูดถึงสิ่งที่ไม่ไม่จริง อย่างเช่นอ๋อมีมีมีคนที่รัก แต่ตอนนี้คุณอกหัก เขารู้ได้ยังไงและและให้เขาก็ไปแต่แต่มันไม่ใช่เป็นความจริงก็
อาจารย์อาจารย์ต้องไปแล้วบ่
แกล้งเขาอย่างเงี้ยนะ
จริงๆเป็นเป็นเห็นไหมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงโอเคไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงโอเค
เขาก็จะชวนคุยก่อนไง
แต่ เดเนียล ก็เขาไม่ใช่แค่ตีความหมาย แต่เดเนียลบอกว่าเป็นฝันอะไร และเขามีเขามีรูปใหญ่เป็นเป็นอนุสาวรีย์มันใหญ่และเราเห็นว่าหัวเป็นทอง อกเป็นเงินท้องเป็นทองแดงขาเป็นเหล็กและเท้าก็เป็นเหล็กร่วมกับดิน อันนี้คืออะไร ก็หลังจากนั้นแดเนียลก็อธิบายว่ามันเป็นมันเป็นชนชาติอื่น ก็เวลาเราเห็นหัวทองหัวทองก็เป็นบาบิโลน โอเคอกเป็นเงินก็เป็นเปอร์เซีย แสดงว่าเปอร์เซียก็ไม่มีเกียรติเท่ากับบาบิโลน และท้องก็เป็นทองแดงซึ่งเป็นกรีก โอเคและเหล็กก็เป็นโรม ซึ่งเป็นขา เท้าที่ร่วมเหล็กกับดินมันคืออะไร มันเป็น ราชอาณาจักรที่อยู่ในอนาคต เป็นที่เราเราเรียกว่าเป็นเป็นเป็นของสัตว์ร้ายที่เราเห็นในในในวิวรณ์น่าจะเป็นอย่างนั้น เราจะเราจะเน้นถึงสิ่งนี้อีกต่อไปแต่ผมจะเข้าไปวันนี้เลยตอนนี้เลย โอเคเวลาเราเห็นเหล็กและดินโอเคมันผสมและเพราะเหล็กเรารู้ว่ามันเป็นโรม โอเค now ในช่วงของของแดเนียลเขาไม่รู้มันเป็นโรม แต่เวลาเราอ่านลักษณะ โอเคก็ลักษณะเหมือนเป็นกรีกเลย และเราก็เลยเราสามารถเห็นคำพยากรณ์เราสามารถเห็นฝันนี้และวิธีที่แดเนียลตีความหมายและเราเห็นว่ามันสำเร็จ โอเคและเวลาเราคิดถึงโรม โรมก็ใช้ใช้อาวุธเก่งเขาใช้เหล็กเพื่อเป็นเป็นดาบเพื่อจะไปไปไปบังคับประเทศอื่น และเราเห็นว่าเท้าซึ่งผสมกับสองอย่างมันเป็นเหล็กแสดงว่าน่าจะเกี่ยวกับโรม อันนี้เป็นเหตุผลที่หลายคนถือว่าสัตว์ร้ายน่าจะเป็นสันติปาปะ โอเคเพราะว่าเขาถือว่าเป็นสิ่งเหลือจากจากเหล็ก เหล็กซึ่งเป็นเป็นเกี่ยวกับโรมมันจะร่วมกับดินซึ่งเป็นสัญลักษณ์เกี่ยวกับเกี่ยวกับทั่วโลก มันเป็นไหมไม่รู้ เป็นไปได้ไหมเป็นไปได้แต่สิ่งที่สำคัญเราไม่รู้สัตว์ร้ายจะมาจากที่ไหน นั่นเป็นสิ่งที่น่าสนใจเวลาเราอ่านลักษณะเกี่ยวกับสัตว์ร้ายเกี่ยวกับผู้รับใช้ของซาตานที่จะเป็นผู้นำของโลกในในในยุคสุดท้าย ในเจ็ดปีเจ็ดปีนั้น จริงๆหนึ่ง เขาอาจจะอาศัยอยู่กับเราในปัจจุบัน เพราะว่าเวลาคริสตจักรขึ้นออกไป จริงๆเขาจะเข้ามาเป็นผู้นำของของของชนชาติ ผมถือว่าทุกยุคสมัยก็มีคนหนึ่งอยู่ที่สามารถเป็นคนนั้น และถ้าเป็นเซนติปาปาอันนั้นมันมันเห็นชัดเกินไป ก็เลยน่าจะเป็นคนที่เราไว้ใจ เพราะว่าเป็นลักษณะแบบนั้นไม่มีใครสงสัย เวลาเขาเข้าเป็นเป็นผู้นำไม่มีใครจะสงสัย ถ้าเป็นเซนติปาปาก็แค่ว่ามัน อิสลามจะไม่ยอมพุทธจะไม่ยอม ก็เลยน่าจะเป็นคนที่อยู่เหนือศาสนา เฉพาะประมาณห้าสิบปีถึงหนึ่งร้อยปีที่แล้วมัน popular มากที่เขาต่อว่าเซนติปาปาก็มันน่าจะเป็นสัตว์ร้ายน่าจะเป็นน่าจะเป็นโอเคไม่ทราบอาจจะเป็นหรือไม่ โอเคเราไม่ค่อยเข้าใจ คืออะไรเพราะว่าพระคัมภีร์ไม่ได้พูดคือใคร โอเคแต่เราแค่เข้าใจว่าเหล็กและดินก็เป็นเกี่ยวกับอนาคต โอเคน่าจะเป็นเกี่ยวกับโรมไหมน่าจะเกี่ยวกับโรม โอเคเกี่ยวกับโรมยังไงเราไม่ทราบ โอเคแต่เราจะเห็นต่อไปก็เราจะเห็นสัตว์ที่มีมีมีเขาสิบอัน และหลายคนเริ่มคิดว่าอ๋อโรม อี ยู เพราะว่าในในหนึ่งเก้าแปดศูนย์ประมาณนั้นมีเก้าประเทศมาร่วมเป็น อี ยู แต่เขาขาดหนึ่ง แต่หลังจากนั้นเขายอมกรีกเข้ามาเวลากรีกเข้ามามีสิบประเทศเป็นเกี่ยวกับ อี ยู เห็นไหมเป็นสิบเขาและเขาส่วนมากก็เป็นสัญลักษณ์เกี่ยวกับเกี่ยวกับชนชาติและเขาถือว่าเออสัตว์ร้ายน่าจะมาจากยุโรปแน่นอน หลังจากนั้นมีนิทานก็จะผ่านไปบอกว่าเขามีเขามีคอมพิวเตอร์ที่อยู่ในบรัสเซลส์ เป็นคอมพิวเตอร์ที่สามารถฟังโทรศัพท์ทั่วโลกและรู้ไหมเขาเรียกว่า The Beast สัตว์ร้าย ไม่ทราบเป็นความจริงหรือเปล่าแต่ปัญหา อี ยู ในปัจจุบันมีประมาณสิบแปดประเทศ ก็เลยมันหมายเลขสิบมันมันเสียหายแล้วก็เลย โอเคในบทที่สามโอเคอันนี้เป็นเรื่องที่ที่เดเนียล ก็เขาลงในในในเตาที่มีไฟ โอเคเราเข้าใจอะไรเกิดขึ้นก็เนบูคัดเนซาร์เขาสร้างรูปเคารพเป็นเป็นรูปของตนเองและบังคับทุกคนกราบไหว้ โอเคนะอันนี้เป็นตัวอย่างเกี่ยวกับศาสนาศาสตร์ของเราด้วย เพราะว่าเราเห็นว่าเราเห็นชัดเราสมควรจะให้เกียรติเราสมควรจะเชื่อฟังรัฐบาลและคนที่เป็นผู้นำคนที่เป็นกษัตริย์ของเราใช่ไหมครับแต่เราเห็นว่าเดเนียลและเพื่อนของเขาเขายอมฟังไหม เขาต่อต้าน โอเคเขาต่อต้านเพราะอะไร
ทำสิ่งที่ผิดต่อพระคัมภีร์
ใช่ โอเคเราสมควรจะเชื่อฟังรัฐบาลของเราใช่แต่เวลาเขาบังคับเราทำอะไรผิดพระคัมภีร์ นะลองดูเขาบังคับเราทำอะไรผิดพระคัมภีร์อันนั้นเราไม่ต้องเชื่อฟัง ถ้ารัฐบาลของเราก็สนับสนุนศาสนาหนึ่ง มันไม่เกี่ยวเพราะว่าเขาไม่ได้บังคับเรา จะห้ามต้องเชื่ออย่างนี้ต้องเชื่ออย่างนั้นห้ามอ่านพระคัมภีร์ก็เป็นอย่างนั้น โอเคไม่แต่ก็สมมติว่าเขาสนับสนุนเกย์ก็แต่งงานกัน โอเคเรายังไม่ไม่มีสิทธิ์จะไม่เชื่อฟังเพราะอะไรเพราะเขาไม่ได้บังคับเราเราต้องแต่งงานกับเกย์เราต้องยอมรับ เกย์ที่แต่งงาน ตอนนี้ในอเมริกาทุกคนกลัวที่รัฐบาลจะบังคับคริสตจักรยอมรับแต่จริงๆไม่มีคดีหนึ่งที่เขาบังคับคริสตจักรยอมรับ ไม่มีใครกล้าจะบังคับอย่างนั้นและและคริสตจักรที่เขาเคยบังคับเป็นคริสตจักรที่มีมีมีธุรกิจคริสตจักรของเขาเป็นธุรกิจอย่างเช่นเขาเช่าตึกของเขาเพื่อคนคนภายนอกสามารถมาแต่งงานเขามีค่ายและเขาเปิดให้ใครก็ได้อันนั้นเป็นธุรกิจมันไม่เกี่ยวกับคริสตจักร ก็เลยรัฐบาลบอกว่าถ้าเป็นอย่างนั้นคุณต้องมันแฟร์สำหรับประชาชนทุกคนคุณไม่สามารถแค่เลือกใครจะไป โอเคเหมือนเรามีร้านอาหารคุณไม่สามารถมี service ให้คนคนคนที่แต่งงานธรรมดาแต่ไม่ใช่ให้ service แก่คนเกย์อันนั้นเป็น มันไม่เกี่ยวกับเรา แต่คริสตจักรของเรารัฐบาลไม่แต่รัฐบาลในประเทศไทยเขาไม่ได้บังคับเราต้องทำอะไรที่ขาดที่ที่แตกต่างกับพระคัมภีร์เราก็เลยเราไม่มีสิทธิ์จะต่อว่ารัฐบาลของเรา เราไม่มีสิทธิ์จะไม่ให้เกียรติ โอเคและเราเข้าใจว่าเวลาเวลาลงทิ้งในในไฟก็พระเจ้าให้เขารอด ในบทที่สี่ กษัตริย์มีนิมิต สิ่งที่เราเห็นที่น่าสนใจในบทนี้ก็เริ่มต้นและสิ้นสุดก็เนบูคัดเนซาร์เขาสรรเสริญพระเจ้า เขายอมว่าพระเจ้าเป็นผู้ยิ่งใหญ่ เห็นไหม หัวใจของกษัตริย์มันอยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้าก็พระเจ้าจะทำอะไรที่พระเจ้าอยากทำถ้าเราคิดถึงกษัตริย์เนบูคัดเนซาร์ซึ่งมีอำนาจยิ่งกว่าเราสามารถคิดออก แต่เขายังยอมว่าพระเจ้าเป็นผู้ยิ่งใหญ่ ไม่มีอะไรใหญ่เกินไปสำหรับพระเจ้า โอเคในในในบทนี้ก็เราเห็นว่าพระเจ้าใช้ฤทธิ์อำนาจขององค์เองและพระเจ้าใช้อธิปไตยขององค์เองเพื่อบังคับเนบูคัดเนซาร์ซึ่งเป็นคนเป็นผู้ชายเป็นชายที่มีอำนาจมากที่สุดในโลกจะถ่อมตัวและยอมรับพระเจ้าเป็นผู้อธิปไตยพระเจ้าเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่ โอเคมันเกิดขึ้นได้ยังไงเนบูคัดเนซาร์ก็เขามีฝัน ในฝันนั้น ก็เขาเขามีดำรงชีวิตเหมือนเป็นสัตว์ และ หลังหลังหลังจากนั้นเขาทำอะไรก็เขาบ้าและเขาไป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 ประพฤติเขากินหญ้าเขาเขาอยู่เหมือนเป็นเป็นควาย ก็เป็นเป็นเวลาชั่วคราวก็หลังจากนั้นเขากลับมาเวลาเขากลับมาก็เขาทอมตัวและยอมว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้า ก็เลยอย่าคิดที่ใครสามารถต่อต้านพระเจ้าตลอด นี่เป็นเหตุผลที่เรายังอธิษฐานเพื่อใคร และเราอธิษฐานส่วนมากอธิษฐานว่าขอพระเจ้าทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งเพื่อคนนี้จะรู้ว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้า ไม่ใช่แสดงว่าเขาจะบ้าและเขาจะออกไปกินหญ้า โอเคแต่หลายครั้งเราไม่กล้า ผมจำได้ลูกสาวเวลาลูกสาวเป็นกบฏ ผมอธิษฐานว่าขอพระเจ้าทำอะไรก็ได้ไม่แต่ฆ่าเขาเพื่อเขาจะกลับใจเพื่อเขาจะตามพระเจ้า และมีพ่อแม่บางคนอยู่ในโบสถ์เขาบอกว่า ไม่กล้าจะอธิษฐานแบบนั้น เขาไม่กล้าทำไม จริงๆเราอยากให้ลูกของเราเป็นกบฏมากกว่าเขาเขาเจอปัญหาต่างๆก็ขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าตอบเขาไม่ได้บ้าไปกินหญ้าแต่พระเจ้าช่วยให้เขารู้ว่าพระเจ้าคือใคร ก็เลยไม่สมควรจะกลัว โอเคในบทที่ห้าก็เราเห็นเหตุการณ์ที่ที่กษัตริย์ของเปอร์เซีย โอเคไซรัสเขาต่อสู้กับบาบิลอน และเบลชาซาร์ ซึ่งเป็นกษัตริย์ใหม่ ของบาบิลอน ก็เขามีการเลี้ยง ในการเลี้ยงนั้นเขาอยากโชว์แขกว่าเขาเก่งเท่าไหร่ เขาก็เลยเขาใช้ใช้ทองเขาใช้แก้วและสิ่งสิ่งที่เป็นอุปกรณ์ที่เขาอยู่ใช้ในในพระนิเวศของพระองค์ให้มันออกและเขาจะเขาจะกินจากสิ่งนั้น ก็อีกครั้งหนึ่งก็พระเจ้าช่วยเขาเห็นว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าและอีกครั้งหนึ่งแค่เป็นแดเนียลที่สามารถตีความหมาย โอเคความหมายคือเบลชาซาร์พระเจ้าจะมอบอาณาจักรของเบลชาซาร์ให้แก่เปอร์เซีย และคืนนั้น ก็ เปอร์เซีย ก็แพ้อขอโทษบาบิลอนแพ้ต่อเปอร์เซีย น่าสนใจเนาะ โอเคในแดเนียลบทที่หกแดเนียลบทที่หกส่วนมากเวลาเราเห็นรูปเราเห็นว่าแดเนียลก็เป็นเป็นหนุ่มคนอายุสามสิบ สี่สิบประมาณนั้นแต่เวลาแดเนียลก็อยู่ในถ้ำสิงห์ ก็เขาน่าจะประมาณแปดสิบ โอเคเขาน่าน่าจะแก่เพราะว่าอันนี้เป็นเป็นเป็น ช่วงที่เปอร์เซียมามาครอบครอง และอย่าลืมเปอร์เซียก็ครอบครองประมาณหนึ่งถึงสามปีก่อนเขาให้เชลยกลับไป ก็เลยเดเนียล เขาเป็นคนคนที่อยู่ตั้งแต่แรกในการเป็นเชลย เขาน่าจะเป็นวัยรุ่นก็เขาอาจจะสิบขวบถึงสิบห้าขวบประมาณนั้นสิบห้าปีประมาณนั้นก็เลยในช่วงนี้อีกเจ็ดสิบปีเขาจะอายุประมาณแปดสิบถึงแปดสิบห้า ก็เลยเวลาเวลา เขารับโทษจะอยู่ในถ้ำสิงห์เขาไม่ใช่เป็นคนหนุ่มที่ถือว่าสามารถต่อสู้สามารถหนีจากสิงห์ได้มันไม่ใช่เขาเป็นคนแก่คิดถึงคนอายุแปดสิบแต่เขายังไว้ใจพระเจ้าขนาดนั้นได้และเราเรารู้เรื่องนี้คนที่เคยสอนเด็กก็น่าจะรู้เรื่องดีเขาลงในถ้ำเพราะอะไร เพราะว่าข้าราชการมาหลอกกษัตริย์จะจะตั้งกฎว่าห้ามอธิษฐานต่อพระอื่น และ เราเห็นอีกครั้งหนึ่งเดเนียลเขายังไม่ยอมแพ้แต่เราไม่เห็นเขาเขา สร้างสร้างสร้างสงครามก็เป็นแบบนั้นเขาแค่ เงียบอธิษฐาน และศัตรูของเดเนียลก็คนที่อยากคนที่หลอกกษัตริย์ก็เขาเห็นเขาอธิษฐาน และกษัตริย์ก็ สิ่งที่เขากำหนดเขาต้องรักษาเขาต้องทำถ้าเขาเป็นคนโกหกเขาไม่เหมาะจะเป็นกษัตริย์ โอเคก็เขารักษาและให้เดเนียลก็รับโทษเขาอยู่ในถ้ำแต่เขารู้เดเนียลไม่ทำอะไรผิด เขารู้เดเนียล ก็เป็นคนเป็นเป็นคนชอบธรรม และเราเห็นว่าพระเจ้าให้เขารอดคือหนึ่ง วันต่อไปข้าราชการก็เป็นอาหารของสิงห์